สวัสดีค่ะ วันนี้ อิ่มก็จะมาชวน คุยเรื่องปรัชญาอีกนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงปรัชญาความรักค่ะ คิดว่าเป็นเรื่องที่คนทั่วไปสนใจกันมาก ไม่ว่าจะ เพศไหนหรือวัยไหนนะคะ เพราะว่าความรักนี่มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกเราตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ปรัชญาความรัก รักแรกของเธอ รักสุดท้ายของฉันจะมีอยู่2ตอนค่ะ อิ่มเขียนไว้เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2012 ค่ะ ตอนนี้อิ่มเริ่มพูดคล่องขึ้นละดังนั้น อิ่มก็จะอ่านบันทึกในสไตล์คำพูดเลยละกัน แล้วก็ส่วนไหนจะเสริมก็อาจจะแทรกเข้าไประหว่างนั้นหรือ ค่อยไปเสริมในช่วงท้ายเงี้ย ค่ะ งั้นเรามาเริ่มเลยค่ะ ปรัชญาความรัก รักแรกของเธอ รักสุดท้ายของฉัน ตอนที่1 อิ่มเชื่อเสมอว่าความรักไม่ได้เกิดมาจากคนสองคนเป็นผู้สร้างเอง แต่มันมาจากพรหมลิขิตที่เกี่ยวเอาด้ายแดงมัดชะตาของทั้งคู่ไว้ อันนี้นี่คือตอนนั้นคิดอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าถามปัจจุบันนี้คิดยังไงก็คือ ความรักมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมอะค่ะ ถ้าในทางศาสนาพุทธนะคะ อันนี้คือเสริมนะคะ เสริมเนาะ แล้วก็ อย่างที่อิมบอกว่าถ้าเกิดเข้าสู่ความเชื่อในแนวคิดเรื่องชะตากรรม 100% ดังนั้นความรักเนี่ย มันแน่นอนว่ามันไม่ได้มาจากจิตเราโดยตรงค่ะ แต่มันมาจากขันธ์ทั้ง5เลย คือครบทั้งขันธ์5เลย หรือการที่เราได้เจอกับใครสักคนนี่คือ มันเป็นเรื่องของชะตากรรมล้วนๆ ส่วนจิตเราเนี่ย ถ้าหากว่าหลุดไปจากตรงความรู้สึกรักได้เนี่ย มันก็จะลอยตัวขึ้นมาของมัน ในขณะที่ขันธ์ทั้งสี่ที่เหลืออาจจะต้องประสบชะตากรรมคือต้องไปผูกพันกับคนคนนั้นอยู่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรม โอเคค่ะ เดี๋ยว อิ่มว่าสงสัยส่วนนี้อิ่มอาจจะต้องเสริมท้ายสุดเลยละกัน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปปนกันกับบันทึกช่วงที่คิด ช่วงความคิดเมื่อก่อนกับความคิดตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไงคะ ดังนั้นก็ เดี๋ยวอ่านบันทึกก่อนดีกว่า แล้วก็ ค่อยเสริมท้าย เข้าเรื่องต่อเลยค่ะ รักแรกพบ แอบรัก ตกหลุมรัก ความรักคืออะไร ความรักของวัยหนุ่มสาวเป็นความรู้สึกเสน่หา ดังนั้นความรู้สึกรักจึงเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ แต่การถนอมความรักนั้นยากยิ่งกว่า ไม่ว่าพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือไม่ก็ตาม เพราะมันเป็นเรื่องของเวลาของแต่ละคนที่เขาให้มาในพรหมลิขิต ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่ จะอยู่ร่วมกันได้นานแค่ไหน และเมื่อได้อยู่ร่วมกันนานๆนั้น จะอยู่ด้วยความรู้สึกหมดรักกันไปแล้วหรือไม่ ถ้ารักกันมากไปจนตายจากกัน ฝ่ายที่ยังอยู่ด้วยความโดดเดี่ยว จะทนบาดแผลจากความสูญเสียได้หรือไม่ ถ้ารักกันมากแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้หรือไม่ได้อยู่ร่วมกัน พวกเขาจะทำอย่างไร อันนี้เป็นคำถามเชิงปรัชญาและคิดเยอะในเชิงสังคมโรแมนติก วงเล็บแบบแคร์สังคมมากเลยตั้งคำถามเยอะ เพื่ออะไร สังคมก็ไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กับเราสักหน่อย ฮูฮู วงเล็บปิด กลับมาดูเรื่องราวความรักจริงๆของคนทั่วไปในโลกนี้ ยกตัวอย่างวันก่อนดูข่าว เมียขายผลไม้หน้าปั๊ม ผัวทำงานแมคโคร ทั้งสองมีลูกกัน 3-4 คน วงเล็บคือไม่แคร์เศรษฐกิจโลกเลย แต่ลูกสาวคนหนึ่งโดนลักพาตัวไป ทั้งคู่ตามหาแบบไม่ทำมาหากิน 3-4 เดือน จนกลับมาทำมาหากินต่อตามประสาคนต้องดิ้นรน ตามลูกมาได้หลายปีก็ยังไม่มีวี่แววที่ตำรวจจะพบเบาะแส พวกเขาก็ดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้ทั้งที่มีลูกหลายคน และทั้งสองคนผัวเมีย ก็พูดไปร้องไห้ไปสงสารลูก ว่าจะไปลำบากโดนขายเป็นขอทานที่ไหน วงเล็บ เป็นครอบครัวที่รักกันมากแสดงความรักแบบบ้านๆเนี่ยแหละ ง่ายๆเนี่ยแหละ มันโคตรจะซึ้ง วงเล็บปิด อิมก็เลยกลับมาคิดค่ะว่าคนเราทุกวันนี้ทำตัวเป็นปัญญาชนมากเกินไป จนมองความรักเป็นเรื่องที่เรื่องมากในการจัดการหรือเปล่า ที่จริงมนุษย์เมื่อถูกผูกด้ายแดงไว้ และรู้สึกรักกันมากขนาดนั้น แบบชาตินี้อาจจะหาความรู้สึกแบบนี้กับใครไม่ได้อีก ถ้าตกลงกันได้ทั้งคู่ก็ควรจะโผล่เข้าโอบกอดความรักกันดีกว่าไหม อย่าคิดเยอะ เราเป็นคนประเภทไม่คิดแบบปัญญาชน เราคิดแบบบ้านๆ อีความรักความชอบต่างกันตรงไหน ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆใน Facebook เพราะเรื่องนี้ก็เขียนลงเฟซ หากคุณมีคนสองคนคุยกับคุณถูกคอในเฟซนี่แหละ แต่เมื่อสองคนนี้ออนไลน์พร้อมกัน และคุณต้องเลือกว่าจะคุยกับใครในเวลาจำกัด ที่สุดคุณเลือกคนหนึ่งมา คนนี้แหละ คนนี้ด้วยความที่รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นเขาออนไลน์ โผล่เงาหัวมาโพสต์ โผล่หนังหน้ามาเม้น คุณอยากพูดคุยกับเขา อยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง อยากตั้งคำถามกับเขาหลายๆเรื่อง อยากรู้ว่าเขาจะตอบว่าอะไร และคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่เห็นหน้าเฟซ กูทนไม่ได้ละ ต่อมาเริ่มดิ้นรนเป็นเจ้าของในทุกๆสิ่งและทุกๆเรื่องของเขา อยากให้เขารู้สึกกับคุณเหมือนที่คุณรู้สึกกับเขา อยากให้เรารู้สึกเดียวกัน อย่างนี้เรียกความรู้สึกรัก ส่วนความชอบมันยังไม่ถึงไง มันไม่ฟินเหมือนความรู้สึกรักที่พูดมา พอรู้สึกรักตกลงกันแล้ว แล้วไงต่อ ก็ถนอมไง ถนอมยังไงอะ เรามาต่อภาค2ค่ะ ภาค2ของปรัชญาความรัก รักแรกของเธอ รักสุดท้ายของฉัน วงเล็บภาค2เรื่องการถนอมความรู้สึกรัก ที่จริงเป็นศาสตร์และศิลป์ เพราะความรู้สึกอันนี้มันคืออิสรภาพแห่งจิต มันเหนือไปกว่าเรื่องของพรหมลิขิต ที่ว่าเป็นศาสตร์คือเราต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักอุปนิสัยใจคอของคนที่เรารัก เรียนรู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร การดำเนินชีวิตเป็นอย่างไร สุขภาพร่างกาย ครอบครัว อาหาร ความสนใจ ดนตรี นู่นนั่นนี่ บลาบลาบลา อันใดที่เป็นข้อมูลพื้นฐานที่จะทำให้ต่างฝ่ายคุยกันรู้เรื่อง นี่ควรจะรู้ไว้จะได้ดูแลเขาได้ ที่ว่าเป็นศิลป์คือความละเมียดละไมในอารมณ์ของคนที่เรารัก เขาเป็นคนอารมณ์ไหน มุมมองต่อโลกเป็นยังไง จิตใจล่ะ เขาดีใจกับเรื่องแบบไหน เขาเศร้าใจกับเรื่องแบบไหน ทำไมเขาหดหู่ เอ๊ะ โกรธเราเรื่องอะไร เอาใจใส่ห่วงใย เอาใจเขามาใส่ใจเรา เหล่านี้เรียกว่าเป็นศิลป์ อิ่มมองว่ามันสำคัญมากในการถนอมความรู้สึกรัก มันมีหลายคู่ทนอยู่กันไปจนตาย ด้วยการสาปแช่งกันทุกวัน ตบตีทะเลาะเบาะแว้งกลั่นแกล้งกัน ทุกข์ทนทรมาน ไม่มีความสุข ไม่มีความรู้สึกรักหลงเหลืออยู่ คุณจะใช้ชีวิตร่วมกันไปทำไม หลายข้ออ้าง เพื่อลูก เพื่อประคองครอบครัว อายชาวบ้าน ทั้งหมดเป็นเหตุผลอ้างคนอื่นทั้งนั้น ไม่ใช่เพื่อคุณเองเลยนะคะ บาดเจ็บขนาดนั้นสู้ออกมาโดดเดี่ยวตัวเอง เผชิญกับความจริง แม้จะหวาดกลัวความชีวิตเหี่ยวๆแบบนี้ แต่สุดท้ายเมื่ออยู่กับมันได้มันก็จะเป็นอิสระแห่งจิต มนุษย์เราอยากมีความรักทุกคน ความรักเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตอยู่ของพวกเรา หลายครั้งเราชอบถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเนื้อคู่เราคือใคร เขาอยู่ที่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงก็จะพูดออกมาว่า เนื้อคู่มีหลายประเภทนะลูกนะ คู่กรรม คู่เวร อันนี้พากย์เสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คู่กรรม คู่เวร คู่แค้น คู่อาฆาต คู่บ้า คู่แรด คู่ทน คู่แท้ คู่บุญ คู่บารมี คู่สร้างคู่สม วงเล็บอันนี้เป็นแมกกาซีนขายด้วย วงเล็บปิด ค่ะ อันนี้อิ่มพากย์เสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มาต่อ เจอเนื้อคู่ตามพรหมลิขิตได้จริง แต่จะแจ็คพอตเจอคู่แบบไหนนี่เป็นไปตามชะตากรรมของตัวเอง แล้วอย่าเอาไปรวมว่าถ้าทำดีจะได้ดี จะได้ผัวดีเมียดี ขอช่วยแยกแยะด้วยค่ะ ความดีกับชะตากรรมมันคนละเรื่องกัน อุปสรรคสร้างคนแกร่งมากกว่าเส้นทางโรยกลีบกุหลาบ ถึงแม้เราจะพยายามแสวงหาความสบายจากมันก็ตาม ทุกวันนี้มีความคิดแบบท่านนักคิดนิรนามท่านหนึ่งที่สอนว่า ท่านเบื่อชีวิตใช่ไหม อันนี้พากย์เสียงนักคิดนิรนามค่ะ ท่านเบื่อชีวิตใช่ไหม จงทุ่มเทชีวิตของท่านสู่การงานที่ท่านรักด้วยหัวใจ อยู่เพื่องานนั้น และตายเพื่องานนั้น แล้วท่านจะพบกับความสุขที่แท้จริง พากย์เสียงนักคิดนิรนามนี่เสียงไปเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะค่ะ เข้าเรื่องต่อ ส่วนลำดับต่อมามีแฟนก็ทุ่มเทจิตใจให้เหมือนคำกล่าวข้างต้นกับงานเหมือนกัน เพราะกลัวจะเสียใจทีหลังว่าถ้าหากวันหนึ่งไม่มีเขาเราก็ จะได้ภูมิใจและไม่โทษตัวเองด้วยเราก็ทำเต็มที่ในชีวิตแล้ว วงเล็บประมาณว่าอยู่เพื่อผัวและตายเพื่อผัว แล้วท่านจะพบความสุขที่แท้จริง สแลชว่าจริงๆหรา แล้วก็สแลชต่อว่า พอดีเป็นคนไม่เข็ดความรักชอบความรักชอบ แรงผลักดันของมัน ฮ่า วงเล็บปิด รักใครก็บอกให้เขารู้ว่าเรารักเขาเถิด จงถนอมความรู้สึกรักไว้ตอนที่มันยังมีอยู่ และดูแลใส่ใจเขาให้เหมือนที่เรารักตัวเอง วงเล็บถึงแม้ความจริง มนุษย์จะรักตัวเองเป็นอันดับแรกและมาก จนเห็นแก่ตัว ก็ตาม แต่ก็พยายามเข้านะ สู้ๆ ยิ้ม หวาน ค่ะ อันนี้ก็จบแล้วค่ะ พูดถึง ปรัชญาความรัก การตีความความรักของอิ่ม มี2ตอน ปรัชญาความรักเรื่องรักแรกของเธอรักสุดท้ายของฉันนะคะค่ะ เรามามองความรักในมุมศาสนา ในมุมศาสนาความรักก็เป็นวิบากกรรม ซึ่งมันก็ต้องเป็นวิบากกรรมอยู่แล้ว เพราะศาสนานั้นเชื่อในเรื่องของเวรกรรม ส่วนอิ่มนั่นก็มองในมุมตรงที่อิ่มเชื่อเรื่องวิบากกรรม เพราะอิ่มมองว่า ชีวิตเราถูกกำหนดมาด้วยชะตากรรม 100% ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเราได้มาเจอคนนั้นคนนี้นี่มันก็เป็นเรื่องของชะตากรรมอยู่แล้วค่ะ แต่ก็อย่างที่อิ่มพูดเสมอว่าจิตเราเป็นผู้เลือกเกิด ดังนั้นการที่อิ่มจิตอิ่ม A ตัวเนี้ยเข้ามาเลือกเกิดในร่างของมนุษย์อิ่มคนเนี้ย มันก็ต้องรู้แล้วว่ามันจะต้องมาเจอใครหรืออะไรบ้างก่อนที่มันจะมาเกิด ค่ะ อิ่มมีความเชื่ออย่างนี้นะคะว่า จิตเรามันรู้แล้วว่าบทที่เราเล่นอ่ะมันคืออะไรเราถึงได้ยอมลงมาเกิดเป็นตัวนี้ ดังนั้นทุกคนที่อิ่มเจอในทุกวันนี้คือสิ่งที่อิ่มยอมรับตั้งแต่แรกก่อนที่อิ่มจะมาเกิดละ ก็เหมือนกับคนที่เข้ามาพัวพันในชีวิตอิ่มไม่ว่าจะเป็นคนที่มารักอิ่มเองหรือมาเกลียดอิ่มเองนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วว่า เขาก็ต้องมาพัวพันกับชะตากรรมที่มีอิ่มเป็นส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ ดังนั้นเรื่องของความรักนี่ แน่นอนว่าเป็นเรื่องของวิบากกรรมเลยถ้าในความเชื่อของอิ่มนะคะ แล้วมันมาจากไหนอีกมันก็มาจาก ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยแหละเป็นผู้เลือกแต่เมื่อไอตัวจิตซึ่งมันก็ยังมีเจตจำนงอิสระหรือฟรีวิลอ่ะมันจะยอมลอยตัวออกจากความรู้สึกรักเพื่อที่จะไป หมายความว่าจากภพในภพหน้าเนี่ยเราจะไปเกิดเป็นสิ่งอื่นที่เราจะตัดจากโลกใบนี้เนี่ย มันก็ทำได้ของมันไงคะเพราะว่ามันมีอิสระที่สุดในขันธ์ทั้งสี่ละ คือขันธ์อีกสี่ขันธ์ที่เหลือมันไม่มีอิสระในตรงนี้เลย แล้วก็ถ้าเราคิดว่าอะอย่างเช่น สมมุติจิต A ของอิ่มเนี่ยของมนุษย์ชื่ออิ่มเนี่ยซึ่งกำลังคุยกับคุณอยู่เนี่ย คือมีมาเกิดตรงเนี้ยแล้วก็มีผู้ชายมีความรักมาพัวพันหรือก็มีคนที่เกลียดเรามาพัวพันอยู่อีก อิ่มก็รักอิ่มก็ต้องเกิดความรู้สึกรักหรือเกลียดกับคนที่มาพัวพันกับอิ่มแล้วก็อิ่มก็อาจจะรักกับผู้ชายคนหนึ่ง คืออาจจะรักกันมากแบบดูดดื่มมาก แต่ในขณะเดียวกันนี่ เมื่อจิต B ที่มาเกิดในร่างอิ่มซึ่งเป็นอีกจิตหนึ่ง เขาก็มาเกิดแล้วเขาก็ต้องมาดูดดื่มเพราะว่าด้วยชะตากรรมจะต้องเกิดสิ่งนี้ขึ้นเพราะจิตก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะต้องเชื่อมโยงกันอยู่แล้วว่าฉันต้องมาเจออีจิตตัวนี้ในร่างของคนนี้นะ แต่เลเวลในความรู้สึกรักที่จะเชื่อมโยงกับอีขันธ์ทั้งสี่ที่เหลือมันก็จะต่างกัน อันนี้ย้ำว่าวงเล็บหมายเหตุเลยว่าเป็นแนวคิดของอิมนะคะอย่าเอาไปคืออันนี้จะไม่มีอ้างอิงใดๆทั้งสิ้นอันนี้เป็นแนวคิดของอิมส่วนคุณจะแตกความคิดยังไงก็แล้วแต่แต่อิมมองความรัก ในเชิงวิบากกรรมและ แนวคิดของชะตากรรม 100% อะดังนี้อะไรเงี้ยอันนี้ต้องย้ำบ่อยๆเพราะเดี๋ยว เอาไปคิดว่าคิดแบบไปเรื่อยกันไป คือ มาพยายามจะหาสถานไอข้อมูลมาอ้างอิงซึ่งมันก็ไม่ใช่ค่ะแนวคิดปรัชญาก็เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งแนวคิดก็คือแนวคิด จิต A ของอิ่มที่กำลังคุยกับคุณเนี่ยรักกับผู้ชายคนหนึ่งดูดดื่มมากแบบรู้สึกแบบรักมากอยากอยู่คนนี้มากเนี่ย แต่เมื่อณวันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆ จิต A เนี่ยมันปิ๊งขึ้นมาแบบเหมือนหลอดไฟสว่างขึ้นมา ปิ๊งว่าฉันอยากจะบรรลุธรรมอะไรเงี้ยอยู่ๆมันก็ลอยตัวของมันขึ้นมาเลยแล้วมันก็ ถึงแม้ว่ามันจะได้ไปใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายคนนั้นก็จริงคือมนุษย์อิ่มเนี่ยได้ใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายคนนี้แล้วก็อยู่กันไปจนตายเลยก็จริงแต่ว่า ไอ้ตัวจิต A ที่มันคิดจะบรรลุธรรมเนี่ยมันไม่ได้เอาจิตตัวเองไปผูกกับขันธ์ทั้งสี่ที่เหลือนะคะถึงแม้เราจะมีเพศสัมพันธ์กันหรือว่า จะต้องมาดูแลเขาเป็นสามีภรรยาผัวเมียใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ดูแลไปตามหน้าที่ที่ความเป็นมนุษย์พึงจะเป็นเนี่ยแต่อีจิต A เนี่ยพอมัน ออกจากภพนี้ไปละมันก็จะไปสู่สถานที่ที่ คือไปที่ที่ชอบของมันนะคะมันก็จะไปที่ที่มันตื่นของมัน มันตื่นแล้วมันก็ไปที่ที่ของมันเนี่ย อันนี้คือจิต A ที่กำลังคุยกับคุณอยู่แล้วมาจิต B อ่ะ จิต B ก็ลงมาเกิดในร่างของมนุษย์ชื่ออิ่มเหมือนกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้คนเดิมนี่แหละเพราะมันเป็นชะตากรรมอยู่แล้วมันก็ต้องเล่นบทซ้ำเนี่ย แต่จิต B เนี่ยมันรักผู้ชายคนนี้มากเลยมันแบบ ถอนใจไม่ขึ้นแบบดูแลเขาก็ทุกอย่างเป็นไปตามชะตากรรมคือพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตเหมือนกันเลยแต่ ไอตัวฟรีวิวที่อยู่ภายในจิตหรือเจตจำนงอิสระนี่มันมีความคิดต่างกัน คือ มันต่างกันความอยากจะบรรลุธรรมมันต่างกัน อีจิต B นี่มันก็ยึดติดกับผู้ชายคนนี้มากดังนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในภพหน้าก็คือ ก็ต้องไปเกิดในที่ที่ต้องมีจิตของผู้ชายคนนี้อยู่เนี่ย ก็ไม่ได้ตื่นละเพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับทางโลกละจิต B มันหมกมุ่นอยู่กับทางโลกมันก็จะไม่ตื่นมันก็จะต้องวนเวียนอยู่ในภพของโลกอยู่แต่จะไปเกิดเป็นส่วนไหนมันก็จะไป ที่ที่มันชอบมันหมกมุ่นอยู่กับอะไรมันก็จะไปอยู่ที่ที่นั้นที่ที่ของมันเนี่ยค่ะ ดังนั้นเราถึงได้บอกว่ามันเป็นวิบากกรรมก็เพราะอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของขันธ์ 5ก็จริงแต่ขันธ์สุดท้ายคือจิตวิญญาณเราเนี่ยมันมีสิทธิ์เลือกได้ มันก็เลยลอยตัวค่ะตรงนี้แหละที่ว่ามันลอยตัว แต่ส่วนอีขันธ์ทั้งสี่ที่เหลือมันก็ต้องดำเนินของมันไปตาม กลไกของชะตากรรมเพราะมันคือ โชคชะตาหรือวิบากกรรม มันเป็นกลไกของ สิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วของระบบปิดของห้องทดลองอย่างหนึ่งที่มีของเล่นเป็น มนุษย์แล้วก็ เป็นพวกเราเนี่ยค่ะก็เป็นของเล่นอย่างหนึ่งเป็นการทดลองอย่างหนึ่ง อันนี้คือมุมมองความรักในเชิงของ แนวคิดของอิ่มนะคะ แต่ถ้ามาพูดถึงความรักในแนวคิดของความรู้สึกบ้าง อันนี้ความคิดไอ้เรื่องของเวรกรรมจบไปละ เรื่องที่หนึ่งของอิ่ม มาพูดถึงความรู้สึกของเกี่ยวกับความรักบ้าง อิ่มมักจะพูดเสมอว่าความหมายแห่งชีวิตมนุษย์จริงอ่ะมันมีอยู่3สิ่งก็คือ ความจริง ความรักและความงามค่ะ ไม่มีความดีนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน มนุษย์เราจะอยู่ได้ โดยที่หลุดพ้นก็ต้องเจอสภาวะความจริงเท่านั้น ต้องยอมรับความจริงเท่านั้น ความจริง ความรักและความงาม เป็นความหมายของชีวิตที่มนุษย์ตามหา ที่มนุษย์ทุกวันนี้อยู่กันด้วยไม่มีความสุข เพราะต่างก็ตามหา3สิ่งนี้แต่ ไปผิดที่ผิดทางก็เลยหา3สิ่งนี้ไม่เจอ จริงๆ3สิ่งนี้มันอยู่ได้ในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ใช่แบบว่าครอบครัวที่แท้จริง อย่างเช่นว่าเป็นเพื่อนฝูงกันแต่มันรักกันมากเหมือนพี่น้องเป็นครอบครัวเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ไอตัวแต่ว่าอิ่มก็จะใช้คำว่าครอบครัวเพื่อให้เห็นภาพง่ายว่าครอบครัวมันยอมมาใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเนี่ยคือมันก็ต้องมี3สิ่งเนี้ยเพื่อที่เป็นเสมือนตัวแทนของครอบครัวคือความจริงความรักและความงาม เมื่อมนุษย์ไปถึงบรรลุทั้ง3สิ่งเนี้ยมนุษย์ก็จะเข้าถึงความหมายแห่งชีวิตมนุษย์แล้วมนุษย์ก็จะมีความสุข จริงๆ3สิ่งเนี้ยจะบอกว่า เอาเข้าจริงๆแล้วพอมาวิเคราะห์จริงๆมันเป็นสิ่งที่ มนุษย์ทำได้ยากด้วย แต่มันก็เป็นความหมายแห่งชีวิตมนุษย์ไงคะ เพราะมนุษย์เมื่อบรรลุ3สิ่งนี้แล้วก็บรรลุถึงความหมายความเป็นมนุษย์ แล้วเขาต้องไปเกิดเป็นสิ่งอื่นละ จริงๆแล้ว3สิ่งเนี้ยมันแทบจะเป็นมิติที่สูงกว่าเราด้วยซ้ำ เพราะว่ามนุษย์เราอยู่ในโลกของมายา มันไม่ได้ถูกทำให้ไปพบสภาวะสิ่งจริงแท้ได้ ดังนั้นคุณสังเกตเถอะว่าทุกวันนี้คนเรามันต้องใช้ชีวิต กับการโกหกตอแหลเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดเนี่ยค่ะ ดังนั้นความจริงเรื่องของความจริงนี่ถูก ตัดทอนลงไปเยอะค่ะ แล้วความเห็นแก่ตัวที่เราต้องเอาตัวรอดมันก็ทำให้ความรักก็ถูกตัดทอนขึ้นไปเยอะ แล้วความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นมันก็ไปตัดทอนความงามในจิตใจของมนุษย์ลงเนี่ย ดังนั้นก็คือไอ้พูดถึงความรักก็เป็นส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือความรักที่เป็นความจริง แห่งความหมายชีวิตมนุษย์ก็เนี่ย3สิ่งเนี่ยค่ะ ความปรารถนาดีที่จะให้ ผู้อื่นและตัวเรานี้มีความสุขนั่นก็เป็นความรักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสายบวกเขาเรียกว่าสายบวก ไม่ใช่สาย dark เนาะไม่ใช่แนวลบค่ะ ตรงนี้ก็จบไปมาอย่างที่3ความรักในความคิดของอิ่มในเชิงของความเป็นสัตว์โลก หรือสัญชาตญาณสัตว์ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยนะคะก็คือ ความอยากจะร่วมเพศหรือมีเพศสัมพันธ์แต่เราจะใช้คำว่าความรักเพื่อให้มันดูซอฟต์หรือเบาลงเพราะเราคงไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่าฉันเจอคนนี้แล้วฉันเงี่ยนจังเงี้ยไปพูดกับเขาโดนเขาตบไหมล่ะ หรือไปพูดอย่างนี้ก็ถ้าเป็นผู้ชายไปพูดกับผู้หญิงก็ อนาจารหรือมันก็เหมือนกับโดนลวนลามใช่ไหมมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะพูดไง ดังนั้นคนเราก็จะใช้คำว่าความรักซึ่งจริงๆในความหมายของเขาเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นความรู้สึกรักในเชิงของความหมายแห่งชีวิตมนุษย์หรือเป็นความรู้สึกรักในเชิงแห่งความยอมรับในวิบากกรรมแต่เป็นความรู้สึกในเชิงอยากร่วมเพศก็คืออยากมีเพศสัมพันธ์อยากสืบพันธุ์แล้วก็เลยต้องใช้คำนี้เพราะมันดูซอฟต์กว่าที่จะไปบอกเขาว่าฉันอยากร่วมเพศกับเธอเลยซึ่งถ้าผู้ฝ่ายหญิงเขาไม่ได้ตกลงก็ เป็นเรื่องที่ดูน่าอันตรายใช่ไหมว่ามันจะต้องเกิดปัญหาตามมาทีหลังดังนั้นเขาก็จะใช้คำว่ารักชอบคนนี้จังอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูซอฟต์ลงแต่ถามว่าความสัมพันธ์ตรงความรักในเชิงความเป็นสัตว์โลกแล้วก็ อยู่ร่วมกันของมนุษย์ เวลาที่คนเราบอกว่ารัก รักจริงๆแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเองให้ดีว่ารักในเชิงอะไร คือรักกับคนเนี้ย มันสามารถรักจนแบบว่ารู้ว่า เมื่อมีสัญญาของการระลึกชาติได้ว่ามันมีวิบากกรรมร่วมกันกับคนเนี้ยใช่ไหม แล้วพร้อมที่จะรู้สึกว่าอยากจะมีความหมายแห่งชีวิตมนุษย์กับคนนี้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเพราะว่าอยากมีเพศสัมพันธ์กับคนนี้กันแน่เนี่ย ก็ต้องลองวิเคราะห์ตัวเองด้วยนะคะ ดังนั้นก็อย่างที่อิมบอกก็คือสรุปสุดท้ายก็คือความรักในแนวคิดของอิมณวันนี้ก็ตีความได้3อย่างเลยก็คือ รักเพราะวิบากกรรมจริงๆเป็นความจำได้ในอาจจะเป็นสัญญากันมาก่อนจากอดีตชาติหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นเข้ากฎแห่งชะตากรรม 100% ก็คือขันธ์ทั้ง5มีส่วนที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าอยากจะหลุดพ้นก็ ใช้จิตลอยตัวอย่างเดียวมันก็จะตัดกรรมทั้งหมด ออกไปได้เพื่อที่เราจะตื่นไปอีก ภพภูมิหนึ่งเนี่ยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นมิติที่สูงกว่าที่เราอยู่ ส่วนข้อ2รักกับคนนี้จนอยากจะมีครอบครัวกับเขาแบบว่าสร้างความหมายแห่งชีวิตมนุษย์ไหมเนี่ย แต่อย่าลืมว่ามันจะล้ำไปกว่านั้นนะคะ เมื่อเราสร้างความหมายแห่งชีวิตมนุษย์ได้คือรักจนเสียสละให้คนคนหนึ่งได้เนี่ยคือมันจะกลายเป็นจิตเรามันก็จะลอยตัวเหมือนกันคือขึ้นสู่มิติที่สูงแล้ว เพราะจริงๆแล้วความหมายแห่งชีวิตมนุษย์เมื่อทำได้ครบทั้ง3อย่างคือความจริงความรักและความงามนี่มันเป็นเรื่องของเทวดาไปแล้วค่ะ มันจะเป็นจิตเทวดาไปแล้ว เพราะว่า3สิ่งนี้มันจะหาไม่ได้ในโลกมายาเลย ส่วนข้อที่3ก็ ความรัก ที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์ด้วย ก็ใช้คำว่ารักแทน เพราะว่า เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะไปบอกพูดกับใคร ได้อย่างตรงๆว่าฉัน อยากมีเพศสัมพันธ์กับเธออะไรเงี้ย ก็ใช้ว่าคำว่าชอบหรือความรักทำให้เบาลง แต่หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็ต้องถามว่ามันเกิดความรู้สึกผูกพันขึ้นหลังจากมีเพศสัมพันธ์ไหมหรือว่าแค่ทำให้มันปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศแล้วก็จบไปอย่างนั้นก็ไม่ได้เกิดความรักอะค่ะ คือแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดความรู้สึกผูกพันหลังจากมีเพศสัมพันธ์ขึ้นมาก็อันนั้นก็ยังเข้าสู่แนวกระบวนการของการเป็นความรักได้อยู่เนี่ยเพราะเมื่อคนเรามันผูกพันกันมันก็เริ่มต้นที่อยากจะสร้างในสิ่งดีๆร่วมกันเนี่ยค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวดูเวลากี่นาทีละ โอ้26นาทีค่ะ ปรัชญาเรื่องความรักนะคะ รักแรกของเธอรักสุดท้ายของฉัน ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ มีคนรักที่น่ารัก คือรักไปจนกระทั่งแบบ จะหมดรักก็แล้วกัน เพราะว่าคงไม่รู้จะพูดยังไง จะให้แบบอวยพรบอกว่า ความรักเป็นอมตะมันก็ไม่ใช่ความจริงอะค่ะ เพราะความจริงมัน โลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ว่า ก็ขอให้รักกันไปจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมกันแล้วกันเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ